อย่าเพิ่งจองรถยนต์ถ้าคุณยังไม่ได้ดูคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ พี่หน่อยเจ้าของเต็นท์รถยนต์พรทิพย์ออโต้คาร์เบอร์หนึ่งเรื่องการจัดไฟแนนซ์ค่ะ อย่างที่กล่าวไปขั้นต้นนะคะว่าคุณอย่าเพิ่งตัดสินใจจองรถยนต์เด็ดขาดถ้าคุณยังไม่ได้ดูคลิปนี้ค่ะ และเมื่อคุณดูคลิปนี้จนจบนะคะ รับรองว่าคุณจะไม่ถูกหลอกแน่นอน และคุณจะรู้เลยว่าการจ่ายเงินจองของคุณเนี่ยได้รับความโปร่งใสหรือคุณกำลังถูกโกงอยู่นั่นเองค่ะ ก็อย่างที่พูดไปเลยนะคะ ก็วันนี้ค่ะพี่หน่อยมีข้อมูลที่อยากจะมาแชร์ให้กับลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ที่ตั้งใจหรือวางแผนที่จะซื้อรถยนต์ใช้งานสักหนึ่งคัน ไม่ว่าจะเป็นป้ายแดงหรือมือสองนะคะ วันนี้ที่พี่หน่อยออกมาอัดคลิปหรือมาให้ข้อมูลกับลูกค้าหลายๆคนที่ติดตามพี่หน่อยมาทางช่องทาง YouTube อะค่ะ ต้องบอกก่อนว่าสำหรับลูกค้าที่ซื้อรถกับพี่หน่อยเองนะคะ หรือเป็นลูกค้าที่มาได้รับการบริการกับเต็นท์พรทิพย์ออโต้คาร์เนี่ย เหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้น แต่เหตุการณ์หลังจากนี้ค่ะ ที่พี่หน่อยจะเล่าให้ลูกค้าฟังนะคะ ฟังไปพร้อมๆกัน เมื่อคุณฟังคลิปนี้จนจบเลยเนี่ย รับรองค่ะ คุณจะไม่ถูกหลอกในการโอนมัดจำหรือในการจ่ายมัดจำนั่นเองค่ะ อันนี้ก็ถือว่าพี่หน่อยเอาประสบการณ์ของเพื่อนนะคะ มาแชร์แล้วก็เป็นประสบการณ์ของลูกค้าหลายๆท่านเลยค่ะ ที่มีการจ่ายมัดจำหรือมีการจองแล้วสุดท้ายคือรถก็ไม่ได้ หรือเงินมัดจำนะคะ ก็ไม่ได้ถูกเข้าในบริษัทหรือเข้าในเต็นท์รถยนต์นั้นนั่นเองค่ะ คืออย่างนี้ค่ะ เรื่องมันมีอยู่ว่าลูกค้าของพี่หน่อยนะคะ แล้วก็เพื่อนพี่หน่อยเองด้วยค่ะ ที่เจอปัญหานี้กับตัวเองเลยนะคะ การที่จะซื้อรถยนต์หนึ่งคันนะคะ เราต้องมีการศึกษาเต็นท์รถก่อนถูกไหมคะ หรือศึกษาโชว์รูมก่อน โชว์รูมที่ตั้งเราก็ไปเห็นมาแล้ว เต็นท์รถยนต์ที่เราจะซื้อเราก็ไปเห็นมาแล้ว ไม่ว่าจะสื่อออนไลน์ช่องทางไหนๆ เราก็ศึกษามาหมดดีแล้วใช่ไหมคะ และเราเองก็มั่นใจว่าการจ่ายมัดจำหรือการโอนมัดจำเนี่ยมันจะต้องถูกต้องโปร่งใสอย่างที่เราคิดแน่นอน แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ สิ่งที่คุณคิดตรงนั้นอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะคะวันนี้ค่ะพี่หน่อยอยากจะนำข้อมูลตรงนี้ค่ะ มาเผยแผ่แล้วก็มากล่าวบอกเพื่อนๆทุกคนบอกลูกค้าทุกๆคนมาแจ้งเตือนทุกๆคนก่อนที่คุณจะจ่ายมัดจำนะคะ การจ่ายมัดจำของคุณนะคะไม่ว่าคุณจะจองผ่านโชว์รูมหรือจองผ่านเต็นท์รถหรือคุณไปเจอบูธออกไปห้างไปเจอบูธที่ห้างไปเจอบูธตามตลาดนัดหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะที่คุณตัดสินใจแล้วว่ากำลังจะวางเงินมัดจำเพื่อที่จะเดินเรื่องไฟแนนซ์ตรงนี้ค่ะพี่หน่อยอยากให้ลูกค้าทุกๆท่านนะคะสันนิษฐานก่อนเลยว่าเงินที่คุณกำลังจะกดโอนไปเข้าบัญชีอันนี้สำคัญมากๆนะคะเดี๋ยวพี่หน่อยขึ้นข้อมูลไว้เลยว่าเงินที่ถูกโอนไปเนี่ยเข้าบัญชีใครที่พี่หน่อยออกมาพูดตรงนี้ค่ะเพราะมีลูกค้าพี่หน่อยหลายๆคนเพื่อนหลายๆคนแล้วก็มีเต็นท์หลายๆเต็นท์ออกมาเตือนกันมากมายเลยว่าให้โอนเข้าบัญชีบริษัทเท่านั้นให้โอนเข้าบัญชีเต็นท์เท่านั้นให้โอนเข้าบัญชีโชว์รูมเท่านั้น แต่ก็ยังมีลูกค้าหลาย ๆ ท่านค่ะ ที่ยังที่ยังหลงกลเซลล์ในคราบมิจฉาชีพ พี่หน่อยขอใช้คำนี้เลยนะคะ ว่าเป็นเซลล์ในคราบมิจฉาชีพ และถ้าคุณเป็นเซลล์ที่ดูอยู่นะคะ คุณไม่ใช่มิจฉาชีพ คุณไม่ต้องตกใจค่ะ เพราะคนที่เป็นมิจฉาชีพจะเดือดร้อนทันทีและอยู่ไม่ได้ค่ะ และพี่หน่อยเองก็ยอมไม่ได้เหมือนกันที่จะปล่อยให้มิจฉาชีพลอยนวลและคนที่ทำงานซื่อสัตย์สุจริตต้องมีผลต้องรับผลกระทบไปด้วยทำไมพี่หน่อยถึงพูดว่าเซลล์ในคราบมิจฉาชีพ เพราะลูกค้าหลายหลาย ๆ ท่านค่ะ การมาซื้อรถยนต์หนึ่งคัน ไม่ว่าจะคุณจะมีปัญหาใด ๆ มาก็แล้วแต่นะคะ กลัวจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านกลัวไม่ได้รถกลัวไม่ได้รับส่วนลด หรือใดๆก็แล้วแต่ พอเซลล์ยื่นข้อเสนอไป ไม่ว่าจะให้ส่วนลดพิเศษ หรือไม่ว่าจะให้อะไรเป็นเงื่อนไขพิเศษ แต่ มีข้อแม้คุณต้องโอนเงินเข้าบัญชีของเซลล์นะคะ อันนี้ค่ะ คุณสันนิษฐานได้เลยว่าคุณกำลังถูกหลอกแน่นอน เพราะพี่หน่อยเองในฐานะเจ้าของเต็นท์นะคะ เราไม่ยินยอมอยู่แล้ว และเราก็ไม่ยินดีอยู่แล้ว ที่จะให้ลูกค้าโอนเงินเข้าบัญชีเซลล์ เพราะถ้าเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นมาค่ะ เซลล์ลาออก เซลล์ติดต่อไม่ได้ ลูกค้าได้รับความเดือดร้อน ลูกค้าต้องมาติดต่อใคร มาติดต่อเต็นท์ มาติดต่อโชว์รูม สุดท้ายเป็นอย่างไรคะ ทั้งเต็นท์ทั้งโชว์รูมไม่ได้รับผิดชอบ เพราะเงินไม่ได้ถูกโอนเข้าบัญชีเต็นท์หรือบัญชีบริษัท หรือบัญชีโชว์รูมนั่นเองค่ะ ข้อนี้สำคัญมากๆ และลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่อันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นลูกเป็นเคสของเพื่อนพี่หน่อยเอง เป็นเซลล์ที่เคยขายรถด้วยกันมาแล้ว เคยซื้อขายกันมาแล้วครั้งสองครั้ง ครั้งที่สองเพื่อนพี่หน่อยอยากจะได้รถอีกสักคันหนึ่งไปที่โชว์รูม เซลล์บอกว่าให้โอนเงินเข้าบัญชี หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท เข้าบัญชีเขา แล้วคุณจะได้ส่วนลด หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท และคุณจะได้เงื่อนไขพิเศษคือได้รับรถก่อนใคร เพราะรถรุ่นนี้หายากมากๆ ต้องจองผ่านเขาและต้องโอนให้เขาเท่านั้นแสนห้า ด้วยความที่อยากได้รถ ด้วยความที่อยากได้ส่วนลด และด้วยความที่เชื่อใจในเซลล์ว่าเคยซื้อขายกันมาแล้ว สุดท้ายโดนโกงค่ะ สุดท้ายโชว์รูมโทรกลับมาว่า เงินไม่ไม่ได้เข้าในบริษัทนะคะ เงินไม่ได้เข้าในโชว์รูมนะคะ ลูกค้าโอนเงินให้ใคร ลูกค้าบอกโอนเงินให้เซลล์ สุดท้ายเรื่องมาแดงค่ะว่าเซลล์รับเงินไปแล้ว โชคดีมากๆค่ะที่เซลล์ยังอยู่ยังไม่ลาออกนะคะ แต่ถ้าเซลล์ลาออกไปแล้วถามว่าคุณจะติดตามผ่านใครได้ เงินแสนห้าคุณอาจจะสูญเปล่าเลยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะ วันนี้ที่พี่หน่อยมาอัดคลิปตรงนี้อยากจะบอกลูกค้าหลายๆคนที่กำลังอยากจะซื้อรถหนึ่งคัน เก็บเงินก้อนมา เก็บเงินทั้งชีวิตมา เพื่อจะซื้อรถดีๆใช้งานสักคันหนึ่งแต่สุดท้ายคุณเอาเงินก้อนนั้นไปโดนเซลล์หลอก คุ้มหรือเปล่า ไม่คุ้มเลยค่ะ คุ้มหรือเปล่ากับโปรโมชั่นที่เป็นไปไม่ได้ คุ้มหรือเปล่ากับสิ่งที่คุณจ่ายเงินไปแล้วคุณไม่ได้อะไรกลับมา ก่อนจะซื้อก่อนจะขายก่อนจะวางเงินมัดจำก่อนจะควักเงินออกจากกระเป๋า ให้คุณทบทวนดูก่อน ให้คุณคิดเยอะๆดูก่อนว่าสิ่งที่คุณจ่ายไปคุณได้อะไรกลับมา สิ่งที่คุณจ่ายไปนั้นเข้ากระเป๋าใคร เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะพี่หน่อยเนี่ยต้องบอกว่าอยากจะเตือนลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ ถึงแม้ออกมาเตือนขนาดนี้ ก็ยังมีหลายคนค่ะ หลงคารมเซลล์ สุดท้ายโอนเงินให้เซลล์ สุดท้ายโอนเงินเข้าเซลล์ เพื่ออะไร อยากได้โปรโมชั่นดีๆ อยากได้ฟรีดาว อยากได้ส่วนลดเยอะๆ อยากได้ขับฟรีสองปี อยากได้รับประกันห้าปี ตรงนี้ค่ะโปรโมชั่นพวกนี้ มันพูดได้หมดเลยแต่มันทำได้หรือเปล่าอันนี้ลูกค้าต้องพิจารณาด้วยนะคะสำคัญย้ำเตือนค่ะไม่ว่าคุณจะเดินเข้าไปเต็นท์คุณจะเดินเข้าไปโชว์รูมหรือคุณจะไปตามตลาดนัดหรือคุณจะไปโชว์รูมในห้างนะคะคุณสอบถามเลยว่าการโอนเงินโอนเงินเข้าบัญชีใครเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเซลล์บอกโอนเงินเข้าบัญชีหนูเลยพี่ รับประกันเลยค่ะคุณถูกหลอกแน่นอนและเซลล์ที่ดูคลิปนี้อยู่ที่คุณเป็นมิจฉาชีพก็จะดิ้นรนแน่นอนคุณจะรับไม่ได้กับคลิปนี้แน่นอนเพราะคุณรู้สึกว่าช่องทางการทำมาหากินของคุณกำลังจะหมดไปแต่ถ้าเซลล์ที่ทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตหรืออย่างเต็นท์พี่หน่อยเองทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเราสามารถที่จะตรวจสอบได้ทุกอย่างโอนเงินต้องโอนเงินเข้าบัญชีเต็นท์เท่านั้นเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเซลล์มีการให้โอนเงินเข้าเซลล์เรียบร้อยค่ะเต็นท์พี่หน่อยไล่ออกทันทีนะคะตรงนี้ฝากย้ำเลยและของพี่หน่อยเองค่ะพี่หน่อยเนี่ยเป็นเจ้าของเต็นท์รถยนต์พรทิพย์ออโต้คาร์อยู่ถนนกาญจนาภิเษกติดกับเดอะมอลล์บางแคเท่านั้นเอง วันนี้พี่หน่อยออกมาพูดเนี่ยพี่หน่อยไม่รู้ว่าที่อื่นทำเงื่อนไขยังไงอาจจะโอนผ่านเซลล์หรืออะไรก็แล้วแต่พี่หน่อยย้ำเตือนไปแล้วแต่ของเต็นท์พรทิพย์เองค่ะ เราจะไม่รับจองเงินลูกค้าเราจะไม่ให้ลูกค้าจ่ายเงินก่อนจนกว่าคุณจะได้เช็คเครดิตก่อนนั่นหมายความว่าถ้าคุณเข้ามาหาพี่หน่อยที่เต็นท์เราจะไม่มีการเรียกเก็บเงินลูกค้าใดๆทั้งสิ้นจนกว่าเราจะเรียกไฟแนนซ์มาบริการให้คุณก่อนจนกว่าคุณจะได้เช็คเครดิตจากไฟแนนซ์ก่อนเจอเจ้าหน้าที่จริงๆก่อนเครดิตสำคัญมากๆไปได้หรือไม่ได้อยู่ที่เครดิตสุดท้ายคุณวางเงินให้พี่หน่อยเงินจองแต่ถ้าคุณจัดไฟแนนซ์ไม่ได้เต็นท์ก็ต้องโอนคืนคุณอยู่ดีเพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะเป็นกฎที่พี่หน่อยตั้งขึ้นมาสำหรับอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าและย้ำกับเซลล์เสมอถ้าคุณดูจากคลิปนี้มาแล้วคุณเข้ามาหาเต็นท์ถ้าเต็นท์พี่หน่อยมีการเรียกเก็บเงินมัดจำก่อนคุณไม่ต้องวางเลยค่ะคุณโทรหาพี่หน่อยได้เลยถ้าเซลล์เรียกเก็บเงินมัดจำปุ๊บที่นี่ไม่มีเกิดขึ้นแน่นอนที่นี่นะคะสัมภาษณ์ลูกค้าก่อนช่วยเหลือลูกค้าก่อนให้ข้อมูลลูกค้าก่อนเก็บข้อมูลลูกค้าจนครบก่อนเสร็จเรียบร้อยเราโทรหาไฟแนนซ์ค่ะให้ไฟแนนซ์เข้ามาเจอตัวลูกค้าต้องเจอตัวไฟแนนซ์เท่านั้นถ้ามาแล้วไม่เจอตัวไฟแนนซ์นั่นหมายความว่าคุณถูกหลอกแน่นอนนะคะคุณมาคุณต้องเจอไฟแนนซ์แต่พี่หน่อยแจ้งวันนี้นึงว่าถ้าณวันนั้นคุณเข้ามาคุณไม่ได้นัดล่วงหน้าไฟแนนซ์ไม่อยู่อันนี้ก็เป็นเคส by เคสแต่ถ้ามาหาพี่หน่อยแล้วอะค่ะหรือลูกค้าต่างจังหวัดคุณไม่ต้องโอนเงินมานะคะถ้าเป็นที่อื่นคุณอาจจะต้องโอนเงินไปก่อนเขาถึงจะเดินเรื่องให้แต่ของพี่หน่อยเนี่ยคุณไม่ต้องโอนค่ะเราส่งไฟแนนซ์ไปบริการถึงที่ส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นเรียบร้อยแล้วเครดิตขึ้นแบบไหนจัดได้เก็บมัดจำจัดไม่ได้คุณไม่ต้องวางเงินต่อให้คุณอยากวางพี่หน่อยห้าหมื่นแสนพี่ก็ไม่รับค่ะเพราะสุดท้ายจัดไม่ได้เราจะไม่เสียเวลาทั้งสองฝ่ายเต็นท์เองค่อนข้างชัดเจนนะคะต้องบอกว่าเรามีความยินดีมากๆที่จะต้อนรับลูกค้าทุกๆท่านและมีความโปร่งใสทุกๆอย่างที่ลูกค้าสามารถที่จะสบายใจในการมาซื้อรถกับพี่หน่อยค่ะตรงนี้พี่หน่อยยึดถือมากๆเพราะจากตัวพี่หน่อยเองเริ่มต้นจากการเป็นเซลล์มาก่อนไม่ได้เป็นเจ้าของเต็นท์เลยเริ่มต้นจากการเป็นเซลล์มาก่อนผ่านการทำงานมามากมายเราเลยเข้าใจลูกค้าว่าการจะเก็บเงินไม่ว่าจะเป็นเงินมัดจำ ห้าพัน สองพัน สามพัน นั่นคือเงินที่เขาเก็บมาพร้อมที่จะซื้อรถ การที่คุณมาแล้วคุณได้รับความสบายใจ การที่คุณได้เจอเจ้าหน้าที่ก่อน เช็คเครดิตก่อน ไม่มีอะไรเสียหายค่ะ เช็คเครดิตไปไม่ได้ คุณไม่ต้องจ่ายเงิน เครดิตไปได้ คุณวางเงินมัดจำแล้วเรามาสู้กันต่อ พี่หน่อยย้ำเสมอและย้ำกับเซลล์ทุกคน ถ้าคุณเข้ามาแล้วได้รับบริการที่ไม่ชัดเจนนะคะ มีการเรียกเก็บเงินก่อน หรือโอนเงินเข้าเซลล์ สันนิษฐานเลยว่าคุณไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขของเซลล์ ไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขของเต็นท์แล้วค่ะ คุณกำลังตกเป็นเหยื่อของเซลล์ที่มาในคราบมิจฉาชีพนั่นเองนะคะ ฝากย้ำเตือนลูกค้าทุกๆท่าน และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่พี่หน่อยตั้งใจมาอัดคลิปเพื่อที่จะให้ข้อมูลกับลูกค้าทุกๆคนนะวันนี้คุณไม่ต้องเป็นลูกค้าพี่หน่อย แต่คุณดูคลิปนี้แล้วอะค่ะ คุณสามารถเพิ่มเติมความรู้ คุณจะไปซื้อรถที่ไหน คุณจะไปซื้อรถกับใคร คุณจะซื้อรถโชว์รูมหรือเต็นท์รถมือสองทั่วประเทศไทย ถ้าคุณได้ดูคลิปนี้พี่หน่อยมั่นใจว่าเงินที่คุณจ่ายไปจะไม่เสียเปล่า หรือถ้าคุณมาหาพี่หน่อย รับรองว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ของคุณก็จะไม่เสียเปล่าแน่นอนค่ะ ก็ ต้องบอกว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปแล้วก็ขอฝากด้วยนะคะ พี่หน่อยอะค่ะ ย้ำอีกทีนะคะ พี่หน่อยเป็นเจ้าของเต็นท์รถยนต์นะคะ ไม่ใช่เซลล์ ลูกค้าหลายๆท่านโทรมาเซลล์หน่อยหรือเปล่า เป็นเซลล์ก็ได้ เป็นเจ้าของเต็นท์ก็ได้ ของพี่หน่อยเองนะคะเป็นเจ้าของเต็นท์รถยนต์พรทิพย์ออโต้คาร์ และต้องบอกว่าเป็นเจ้าของเต็นท์รถยนต์เต็นท์เดียวในประเทศไทยเท่านั้น ที่ทำเคสให้ลูกค้าเองโดยไม่ผ่านเซลล์ เต็นท์ใหญ่ๆส่วนมากมีเซลล์ทำงานให้ พี่หน่อยไม่ได้บอกว่าเซลล์ทำงานไม่เก่งหรือทำงานไม่ดี แต่พี่หน่อยกำลังจะบอกว่าของพี่หน่อยเองลูกค้าที่เข้ามาหาพี่หน่อยทุกคน พี่หน่อยดูเคสให้ทั้งหมด เพราะเรามีประสบการณ์มากกว่า สิบ ปีในการปั้นเคสในการทำเคส เคสที่ลูกค้าตั้งใจอยากมาซื้อกับเรา เราเต็มที่ที่จะดูแลลูกค้าทุกๆเคส และกล้าการันตีว่าเป็นเจ้าของเต็นท์คนเดียวค่ะ ที่ลูกค้าโทรมาแล้วพี่หน่อยเป็นคนรับสาย ให้ข้อมูลเอง ให้ความรู้เอง ให้คำแนะนำเอง ลูกค้าโทรมาได้เลย เดี๋ยวพี่หน่อยขึ้นเบอร์ไว้ให้นะคะ เป็นเบอร์ ศูนย์ แปด สาม สาม ศูนย์ สาม สี่ สี่ สาม ศูนย์ เบอร์นี้ใช้มาไม่ต่ำกว่า ห้า ปี โทรติดตลอด ถ้าโทรแล้วไม่ติดนั่นหมายความว่าติดสายอยู่ โทรย้ำๆ โทรซ้ำๆได้เลย พี่หน่อยว่างจะรีบโทรกลับทันทีค่ะ ถ้าคุณต้องการความสบายใจ ถ้าคุณต้องการความชัดเจน ถ้าคุณต้องการซื้อขายรถแบบโปร่งใส ให้นึกถึงพรทิพย์ออโต้คาร์ และถ้าคุณต้องการความซื่อตรงจริงใจ ไม่โกหกอย่างสโลแกนของพี่หน่อยนะคะ และเราจะช่วยคุณจนกว่าคุณจะได้รถ สุดท้ายนี้นะคะ พี่หน่อยเองก็ฝากลูกค้าทุกๆท่านที่ชอบคลิปของพี่หน่อย ไม่ว่าจะเป็นคลิปรีวิว หรือคลิปให้สาระข้อมูลนะคะ ฝากลูกค้ากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งนะคะ เพราะเวลาที่พี่หน่อยมีคลิปดีๆ มีข้อมูลดีๆแบบนี้ คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสาร และคุณจะเป็นคนแรกเท่านั้นที่รู้เงื่อนไขดีๆแบบนี้ รู้ข้อมูลดีๆแบบนี้ค่ะ ฝากเป็นกำลังใจนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่หน่อยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ